ผักสดๆเลย ไข่เจียวชะอม อันนี้พริกแกงส้มโขลกเองนะจ๊ะ เนื้อปลาทูทอดแล้วก็แกะไว้ แกะเอาก้างออก เครื่องแกงนี่มีพริกแห้งหอมแดงกระชายกะปิแล้วก็เนื้อปลาทูค่ะ โขลกให้เข้ากัน ทำแกงส้ม เครื่องแกงโขลกเอง พริกแห้งหอมแดงกระเทียมกระชายกะปิ แล้วก็เนื้อปลา ใส่ลงไปเลย ล้างหน่อย เดือดแล้วก็เอาฟองออก ฟอง วิดีโอยาวไม่เป็นไรหรอก เอาที่สุกยากลงก่อนเด้อ มะละกอสุกยากสุด ต่อไปก็ผัก กวางตุ้ง ใส่ลงไป ลงไปเลย เดือดแล้วใส่เนื้อปลาทูแกะ เพิ่มความอร่อย อันนี้ดิเทเลยบ่ เทหม้อเลย
อะไรเนี่ยไข่
แกงส้มชะอมผักรวม เสร็จแล้วจ้า